สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมอยู่ที่ตลาด เขาเรียกว่าตลาดสายเตราะนะครับ บ้านในไร่ เทศบาลเมืองคอหงส์จังหวัดสงขลานะครับผมอยู่กับนายกหนอนนะครับท่าน นายกลูกที่นะครับ บ้านอยู่นี่ พ่อแม่อยู่นี่นะครับ ก็เป็นนายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์ วันอาทิตย์นี้นะครับ คณะทัวร์ผู้ว่าพาเที่ยวนะครับ จะแวะมากิน อาหารเช้านะครับ จะแวะมากินมื้อเช้า ที่ตลาดสายเตราะนะครับ ที่นี่ ท่านนายกหนอนเตรียมการต้อนรับใหญ่โตนะครับ ท่านนายกวันนั้นเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ท่านนายกทำอะไรบ้างครับ
ครับสวัสดีครับผมทวีศักดิ์ วิรัตน์นายก เทศมนตรีเมืองคอหงส์ครับวันนี้ นะครับก็ได้ขอบคุณทางพี่วิชาญนะครับที่ได้ มาเยี่ยมตลาดสายเตราะซึ่งถือว่าตลาดสายเตราะบ้านในไร่เนี่ยเป็นตลาดของชุมชนเมืองคอหงส์ อีกตลาดหนึ่งที่เรา มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เราได้เดินขับเคลื่อนตลาดเนี่ยซึ่งเป็นนโยบายของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาที่ท่านอยากให้มีตลาดที่เป็นสีเขียวเป็นตลาดที่ปลอดสารพิษฉะนั้นผมเองก็รับนโยบายมาก็พยายามที่จะมาคุยกับทางชุมชนนะครับว่าอยากให้มีตลาด ที่เป็นแนวทางที่ให้ตรงกับทางจังหวัดก็เลยเปิดเป็นตลาดสายเตราะบ้านในไร่ซึ่งตลาดสายเตราะบ้านในไร่เนี่ยเป็นชุมชนเล็กๆที่อยู่บริเวณเขาคอหงส์นะครับที่มี ลำน้ำก็เรียกลำน้ำเล็กๆที่ไหลมาก็เรียก บ้านคอหงส์นี่ก็เรียกว่าสายเตราะ
ครับ
นะครับซึ่งเป็นตลาดสายน้ำที่ไหลลงสู่แก้มลิงของคลองเรียนนะครับซึ่งแก้มลิงคลองเรียนเนี่ยเป็นแก้มลิงที่มี เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยท่านได้ทรงสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมฉะนั้นตอนกองตรงนี้มันก็จะมีสตอรี่อยู่ฉะนั้น
ครับ
ตลาดนี้หลักๆนะครับก็เป็นเปิดในช่วงผลไม้ปรากฏว่าพอปีนี้เนี่ยเห็นว่า มันค่าย่างเข้าสู่ผลไม้จังหวะพอดีที่
ครับ
ท่านผู้ว่าเนี่ย อยากที่จะก็เลยนำเรียนกับทางนายอำเภอหาดใหญ่ ว่าอยากให้ท่านนั้นนะครับ มาเปิดตลาด สายเตราะบ้านในไร่ก็เลย
ครับ
วันที่16เนี้ยนะครับก็ปรากฏว่า ทางทัวร์
ครับทัวร์ผู้ว่า
คือซึ่งจะ มาเปิดตลาดเรื่องของ ชุมชนการท่องเที่ยวนะ
ครับ
เป็นตลาดเป็นแนวส่งเสริมชุมชนท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งถือว่าอันนี้เป็นครั้งที่3เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นครั้งที่3ที่จะมาสตาร์ทในจุดของ ของคอหงส์ตรงนี้เสร็จจากตลาด สายเตราะบ้านในไร่เราก็จะไปไหว้
เจ้าพ่อคอหง
เจ้าพ่อคอหงส์ นะครับหลวงปู่คุณไพดำกันตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ยันผมเองวันนี้ก็ได้มาเตรียมงานเตรียมการเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว
ครับ อืม
นะครับให้พี่น้องประชาชนนั้นนะครับอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนในวันที่ 16 นะครับมาเที่ยวตลาดสายเตราะบ้านในไร่ซึ่งถือว่าเป็นตลาดเล็กๆอีกตลาดหนึ่งที่มีความเป็นยังมีความเป็นธรรมชาติสูง
ครับ
นะครับก็อยากมาให้พี่น้องประชาชนนั้นลองมาดูว่าตลาดสายเตราะบ้านในไร่เนี่ยมีเสน่ห์อย่างไรนะครับเชิญชวนครับวันที่ 16 นะครับท่านผู้ว่าก็จะมาทานน้ำชาที่นี่นะครับผมก็ถือโอกาสให้ท่านผู้ว่าเปิด เป็นตลาดอีกตลาดสีเขียวอีกตลาดหนึ่งตามนโยบายของท่านผู้ว่า
ครับผมท่าน
นะครับ
ผู้ฟังที่ฟังอยู่นะครับตลาดสายเตราะบ้านในไร่เนี่ยนะครับอยู่ห่างจาก ตัวเมืองหาดใหญ่นะครับห่างจากตลาดคลองเรียนเข้ามาสัก2 กิโลนะครับไม่เยอะนะครับอยู่เหนืออ่างเก็บน้ำ แก้มลิงนะครับ ที่ถนนปุณกันบ้านในไร่ข้างในเนี่ยนะครับแล้วก็อย่างที่ท่านนายกบอกนะครับว่า สายน้ำเนี่ยไหลลงสู่อ่างแก้มลิงนะครับแล้วก็เป็นสายน้ำที่มีเรื่องราวมีสตอรี่และก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยตลาดแห่งนี้เป็นตลาดชุมชนเป็นตลาดเล็กๆเป็นตลาดสีเขียวนะครับที่อยู่ริมเมืองที่น่าสนใจแล้วก็จะเป็นการเขาเรียกว่ารวบรวม ของดีจากชุมชนที่มีอัตลักษณ์จากชุมชนของคนในไร่ของคนคอหงนะครับแล้วก็จะมีความเป็นวิถีชุมชนวิถีพื้นบ้านมุมเล็กๆตรงนี้มีสายน้ำผ่าตรงกลางเนี่ยนะครับด้านข้างก็มีสวนยางพารานะครับด้านข้างออกไปเนี่ยนะครับก็เป็นชุมชนบ้านในไร่นะครับมีความอุดมสมบูรณ์ฤดูผลไม้เนี่ยเขามีผลไม้เยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตลาดแห่งนี้เนี่ยถ้าทำดีๆนะครับมีสิทธิ์ที่จะเติบโตแล้วก็จะมีสิทธิ์ที่จะติดนะครับทำให้เป็นตลาดธรรมชาติถ้าเกิดมันติดขึ้นมาท่านนายกคนเข้ามาเยอะเนี่ยท่านนายกมีแผนรองรับอย่างไรครับต่อไปเนี่ยนี่มันมีความเป็นไปได้นะครับว่าถ้าเรารักษาธรรมชาติคงธรรมชาติให้เป็นตลาดบ้านๆแบบนี้มีกิจกรรมดีๆเนี่ยคนเยอะได้นะครับท่านนายก
ครับผมว่า คือวันนี้เนี่ยนะครับผมก็เตรียมพื้นที่รองรับไว้แล้วนะตลอดเส้นทาง
อ๋อสายเตราะ
เตราะขึ้นไปเนี่ยประมาณกว่าจะสุดเขตเทศบาลเมืองคอหงส์เนี่ยประมาณเกือบอีก2 กิโลซึ่งมันก็จะเป็นลำเป็นสายเตราะแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับข้างในก็จะมีสวนทุเรียนมีสวนผลไม้มากมาย
โอ้ ครับ
นั้นผมว่าคิดว่าเราก็พยายามเปิดพื้นที่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ตรงนี้เนี่ยคือเอาเฉพาะวันอาทิตย์เช้าทุกวันอาทิตย์เช้าตอนนี้ผมขอทางชุมชนนะว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกคนบอกว่าผมขอวันเดียวคือวันอาทิตย์เช้าเนี่ยเขาก็รับปากงั้นที่ผ่านมาเราทำมาประมาณ
ครับ อืม
6-7 เดือนเนี่ย ได้รับ ความร่วมไม้ร่วมมือจาก คนในชุมชนบ้านในไร่พ่อค้าผมไม่ได้เอาจากคนอื่นไม่เอาออมจากที่อื่นนะครับเอาจากเป็นพ่อค้าชุมชนที่อยู่ในบ้านในไร่ทั้งหมด
ครับ ครับ
นั้นตรงนี้ก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนเช้าทุกเช้าวันอาทิตย์เราก็จะมีกิจกรรมโดยเฉพาะเวทีเนี่ยเราก็จะมีเวที กิจกรรมเปิดเวทีในเรื่องของ การแสดงต่างๆนะครับ ให้พี่น้องประชาชนนั้น ได้มาผ่อนคลายรีแลกซ์นะครับหลังจากที่เราออกกำลังกายเดินที่แก้มลิงเสร็จก็ทุกคนโดยวิถีชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
คนพอออกกำลังกายเสร็จก็จะเดินมาที่ตลาดสายเตราะเพื่อมาดื่มน้ำชากินกาแฟพูดคุย
ครับ ครับ
นะครับก็จะแล้วก็มาอุดหนุนแม่ค้าที่สายเตราะบริเวณแห่งนี้นะครับนี่คือการเปิดตลาดในช่วงแรกๆหลังจากนั้นไปผมคิดว่าในเดือนนี้นะครับก็จะมีอีกไม่กี่วันก็จะมี
ครับ
สวนทุเรียน40 กว่าปีของลุงทัศน์เนี่ย
ครับ
ที่เป็นที่กำลังใกล้จะออกลูกก็เดี๋ยวอาจจะต้องเปิดพื้นที่ให้มันมีระยะเวลาจากเช้าก็เป็นช่วงบ่ายช่วงเที่ยงได้ตรงนี้ก็การนำเรียนเบื้องต้นนะครับเพราะว่าพื้นที่จะเป็นพื้นที่ผลไม้เยอะมาก
ครับผม
หลังจากนี้ไป
ท่านผู้ชมครับก็อยู่ในแผนการพัฒนาต่อเนื่องนะครับของท่านนายกเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 16 นะครับวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับท่านผู้ว่าสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา จะพานักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวที่จองมาเนี่ย60 คนนะครับทั้งคณะก็สักประมาณ70 กว่าคนนะครับท่านนายกท่านรองนายกนะครับ70 คนนะครับ ปลากระโดดตัวโตเลยตรงนู้นปลาเยอะเลยนะครับปลากระโดดโอ้ดูปลาเต็มเลยนะครับยังมีความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็สองฝั่งคลองอย่างที่ท่านนายกบอกนะครับว่ายาวไป2 กิโลเนี่ยนะครับถ้า ทำเป็นตลาดได้ตรงนี้เขาอาจจะสร้างเป็นโครงการบ้านจัดสรรหรือว่าเป็นคอนโด
เป็นบ้านเป็นสถานที่เป็นบ้านของคุณหมอก็
อ๋อนี่เป็นบ้านคุณหมอนะครับก็ถือว่านะครับแต่ก็ยังมีคลองที่เป็นสายเตราะยังเป็นคลองสายหลักนี้
ครับ
แล้วก็สองฝั่งคลองเนี่ยก็เป็นเขตพื้นที่คลองที่เป็นพื้นที่สาธารณะเพราะนั้นเนี่ยนะครับท่านนายกก็เลยเลือกพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ตลาดชุมชนเนี่ยภาพที่ออกไปสู่สาธารณะเนี่ยสวยนะครับภาพออกไปสวยบรรยากาศดีความเป็นธรรมชาติดีความเป็นสีเขียวมีความครบอยู่ในตัวเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ว่าอยากจะเชิญท่านผู้ว่าวันนั้นท่านผู้ว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างท่านนายกเตรียมอะไรไว้ท่านผู้ว่าบ้างเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็มอบหมายให้ท่าน รองนายกผมนั่นคือรองฉลองสุวรรณะนะครับท่านก็ลงมาทำการปรับพื้นที่นะครับตอนนี้ก็ตกแต่งสถานที่ให้มีความสะอาดมีความเป็นธรรมชาติแล้วในวันที่16เช้าเนี่ยเราก็ได้มีการเตรียมการ
ครับ
เปิดเป็นทางการก็จะมีการ ปล่อยปลา
ครับ
นะครับ เราก็ทำสถานที่ที่จะให้ท่านนั้นมาปล่อยปลาเพื่อที่จะให้ปลานั้น มี
อุดมสมบูรณ์ในลำคลองนี้ในสายเตราะนี้
ให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะ ได้ชมธรรมชาตินะครับพื้นธรรมชาติกลับมาตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่เราก็จะไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติงั้น ก็จะวันนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่มีการแสดงอีก 3-4 เรื่องนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะอุบไว้ก่อน
ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็แต่ว่าเชื่อแน่ว่าวันที่ 16 เนี่ยพี่น้องประชาชนที่มาที่ตลาดสายต่อท่านก็จะได้รับ ความ เห็นถึงวิถีธรรมชาติของคอหงส์อีกสถานที่หนึ่งที่อยากให้มาร่วมนะครับในการเปิดตลาดสีเขียวกับทางท่านผู้ว่า
ครับ
วันที่ 16
ครับพบกันวันอาทิตย์นี้ท่านผู้ชมครับ ใครที่ฟังรายการวิทยุอยู่ ใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับพบกัน เช้าวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายนนะครับ เวลา 7 โมงตรงคณะจะมาถึงที่นี่หลาดสายเตราะบ้านในไร่นะครับริมถนนปุณกันนะครับตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในเขตเทศบาลเมืองคอหงส์นะครับขอบคุณท่านนายกแล้วก็ท่านรองนายกด้วยนะครับสองคนขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ